สวัสดีค่ะทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับ patch เม้งกาประกาศสิทธิ์ป้ายอัคคีนะคะ แน่นอนว่าวันนี้ทีมงานก็จะอยู่กับระบบที่เข้ามาพร้อมกับ patch ใหม่นะคะและแน่นอนว่านอกจากเกมของเรานะคะ จะเป็น patch ใหม่แล้วก็ยังมีผู้เล่นใหม่ เข้ามาเล่นร่วมกับเราใน patch นี้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มีผู้เล่นใหม่เขาปรึกษาเข้ามานะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเกมเราเปิดมาค่อนข้างมีระยะเวลาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คอนเทนต์และระบบในเกมนี้ทีมงานพูดได้เลยว่าเป็นอันดับต้นๆของเกมออนไลน์ที่เป็นที่มีระบบเยอะมากๆ เรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าผู้เล่นสักคนหนึ่งจะทำเขาเรียกว่ายังไงอะแค่ทำกิจกรรมรายวันให้ครบอะเรียกได้ว่ากินเวลาชีวิตไปทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าผู้เล่นใหม่เขาก็เข้ามาเล่นใหม่กับเรา แล้วก็ยังมีระบบหลายอันที่บางทีเขาไม่คุ้นชิน อันนี้ทีมงานไม่ได้ตำหนินะคะ ก็คือ เข้าใจได้เราสายเล่นเกมด้วยกันมันจะมีบางอย่างที่ว่าเราอ่านแล้วไม่เข้าใจแล้วด้วยความที่ว่าเรามันเป็นเกม จีนด้วย แล้วก็มันจะมีการใช้คำแปลกๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นคำที่แปลกจริงๆ หรือไม่ก็แปลแปลกๆ อันนั้นเข้าใจกันได้นะคะ อย่างเช่น วันนี้นะคะ ระบบขยันฝึกฝนหรือว่าที่ทีมงานมักจะพูดติดปากว่า ระบบค่าชีวาใหม่นะคะ อันนี้ทีมงานก็จะเรียกติดปากของทีมงานเองแหละ แต่ว่ามันคือระบบเดียวกันนะคะ ตัวอย่างเช่นการทำกิจกรรมประจำวันนะคะ ทุบไข่มีรางวัลนะคะ อันนี้ทีมงานเคยนำเสนอไปในคลิปก่อนแล้วนะคะ ผู้เล่นสามารถไปย้อนดูได้ที่ Channel YouTube นะคะ Monster Caster นะคะ เพื่อสามารถย้อนดูคลิปเก่าๆที่ทีมงานเคยลงไว้ได้รวมไปถึง คลิปใหม่ที่ทำออกมาจะอัปเดตที่นั่นก่อนใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปกด Subscribe กันได้นะคะ ทีมงานขอข้ามมาที่ข้อสองเลยนะกันนะคะ อำนาจยุทธจักรหรือว่าพิชิตกองกำลังยุทธจักรหนึ่งแห่ง อ่ะ ชื่อกิจกรรมคืออำนาจยุทธจักรใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือผู้เล่นใหม่เขาก็งงแล้วแหละ ทีนี้มาพิชิตกองกำลังยุทธจักรหนึ่งแห่งอีกก็งงกันเข้าไปใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ทีมงานแปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือ การลงดันเล็กครบหกครั้งในหนึ่งดันนะงงเข้าไปอีกนะคะ <laughs> โอเค ทีมงานมีตัวอย่างอย่างเช่นว่าวันนี้ทีมงานลงสำนักเกลือครบแล้วหกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้น quest ตัวนี้ของทีมงานก็จะเป็นหนึ่งทับสอง ถ้าผู้เล่นอยากจะได้ แต้มเพิ่มมันจะได้การทำครบหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้ค่าชีวาทั้งหมดสิบแต้มใช่ไหมคะนี่ขึ้นมาละสิบแต้มแต่ถ้าว่าผู้เล่นอยากจะให้ได้แต้มอีกผู้เล่นจะต้องลงสำนักใดสักอันหนึ่งให้ครบอีกนะคะซึ่ง อันนี้สำหรับผู้เล่นเวลาน้อยนะคะทีมงานก็จะแนะนำเป็นสำนักเกลือกับหมู่ตึกตระกูลสวีนะคะเพราะว่าตัวดันจะค่อนข้างเล็ก คือเรียกได้ว่าวิ่งแป๊บหนึ่งเราก็ถึงบอสแล้วนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นสำนักเกลือนะคะ ขอบเขตของ dungeon จะอยู่แค่นี้เองนี่ เล็กๆนะคะอันนี้คือการลงแบบไม่หวังแบบไม่หวังว่าฉันจะได้ของดีนะคะคือ ลงแบบ เอ่อรีบจบได้ไหมอะ อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานจะพาไปในส่วนของตัวดันที่สองกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าอีกดันหนึ่งทีมงานก็เป็นแนะนำเป็นหมู่ตึกตระกูลสวีนะคะ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ที่ว่า ทีมงานว่าเขาน่าจะเคลียร์ได้แหละ ขอแค่จับจังหวะของบอสนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะว้าไปหมู่ตึกตระกูลสวีกัน วิธีการดูนะคะก็คือเราสามารถกดรีบไปก็ได้หรือว่าเราจะกดเราสามารถดูพิกัดของที่ตั้งดันได้ตรงนี้นะคะ นี่เมืองเฉิงตูเนาะ โอเค สักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เฉิงตูก็ฝนตกเบาๆนะคะ โหลดยังไม่เสร็จหรอกแต่เสียงมาก่อน โอเค วิธีการลงดันเล็กนะคะ ก็คือเราจะต้องสร้างทีมก่อนนะคะ เพราะว่าตัวดันมันจะ เริ่มต่อเมื่อหัวหน้าทีมเป็นฝ่ายคุยนะคะ
敢问尊姓大名？
อย่างที่เห็นค่ะว่าหมู่ตึกตระกูลสวี นี่ขอบเขตของดันมันแค่นี้เอง แค่บ้านพักเล็กๆสองแห่งนะคะ โอเค อย่างที่ทีมงานบอกไปนะคะว่าการลงดันมันไม่ใช่ว่าแค่ลงดันแล้วได้หนึ่ง หนึ่งรอบนะคะ คือผู้เล่นจะต้อง เคลียร์กองกำลังอะค่ะ ให้ครบทั้งหมดหกรอบต่อหนึ่งดัน อันนั้นก็คือเราจะสำเร็จ quest เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานจะขออนุญาต รีบเคลียร์ให้มันครบครบนะคะ เราจะได้มาดูกันว่า มันจะสำเร็จจริงไหมเนาะ อันนี้เป็นก่อนลงนะคะนี่ นี่เราได้มาหนึ่งดาบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเติมเต็มอีกห้าดาบนี้นะคะ ให้ครบเนาะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะมาเก็บดาบสุดท้ายกัน ลงดันนี้สบายสุดแล้ว เรื่องเวลานะคะ เดี๋ยวติดการเหรอ โอเค นี่นะคะ อันไหน quest ที่ทำเสร็จแล้วจะถูกย้ายลงมาด้านล่างนะคะ ก็คือทีมงานจะได้มาทั้งหมด ยี่สิบ แต้ม อำนาจยุทธจักร สองทับสอง นะคะ ก็คือการเคลียร์ดันเล็กนะคะ หรือว่าการเคลียร์เตะ หนึ่ง เตะ หก รอบนะคะ ไม่ใช่ว่าการลงเตะใดก็ได้เตะหนึ่งนะคะ อย่างละครั้ง ไม่ใช่นะคะ ก็คือต้องเคลียร์ตรงนี้นี่ ก็คือหรือเรียกง่ายๆก็คือการลงดันสองดันทั้งหมด สิบสอง รอบเนาะ ก็คือดันละหกรอบนะคะ จะมีดาบไขว้ เปิดสามารถเปิดดูได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เคลียร์ไปหนึ่ง quest แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตอบในคลิปหน้ากันนะคะ สำหรับ quest ข้ออื่นๆ เพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่า ทีมงานจะเก็บทีละอันและกัน เพราะว่ามันจะได้ไม่งง แล้วก็จะได้สะดวกกับการหาข้อมูลของผู้เล่นด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานก็ขอลาไปก่อนนะคะ ผู้เล่นอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่ามันร้อนๆหนาวๆแล้วเนาะช่วงนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการทราบข้อมูลก่อนใครก็อย่าลืมนะคะ ไปกด Subscribe Channel YouTube Monster Caster เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ